งบน้อยเนี่ยเราสามารถสร้างบ้านได้ไหมเราสามารถสร้างได้แต่ก็ต้องดูว่าคุณต้องการในสิ่งที่มันเหมาะสมหรือเปล่าจริงๆแล้วงานสร้างบ้านเนี่ยค่าแรงเราเนี่ยมันจะอยู่เท่าเดิมแต่สิ่งที่มันสวิงขึ้นในในเรื่องของราคาสร้างบ้านเนี่ยคือเรื่องวัสดุที่ลูกค้าเลือกใช้ A B หรือว่าเกรดพรีเมียมไปเลยตัวนี้เป็นเรื่องของสำคัญในเรื่องของวัสดุในการที่ลูกค้าเลือกใช้มันจะแพงขึ้นบางดูเอ้ยบ้านหลังนี้ทำไมแพงจังต้องดูวัสดุที่เขาใช้ว่าเราใช้อะไรลูกค้าต้องการวัสดุแบบไหน รูปแบบบ้านเนี่ยนะถ้าเป็นโครงสร้างคำว่าบ้านเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันองค์ประกอบของมันเนี่ยบ้านหลังหนึ่งหลังเนี่ยมันจะใช้ทุกอย่างมันจะใช้องค์ประกอบที่ครบไม่งั้นมันจะเกิดเป็นบ้านไม่ได้น่าจะเป็นเรื่องของเออดูขนาดให้มันเหมาะสมกับที่เราใช้งานไม่ต้องใหญ่มากหรืออะไรนะคือเวลาลูกค้ามาคุยลูกค้าต้องเอาเอาราคามาตั้งให้เราก่อนว่าเฮ้ยอยากได้บ้านหนึ่งหลังเนี่ยมีงบประมาณเนี้ยคุยเปิดๆกันว่าเออพอพอทำให้เราได้ไหมอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะมีวิธีการที่ว่าแนะนำว่าเออมันสมควรจะ ได้เท่านี้นะอะไรประมาณนี้ ทำได้ไหมทำได้แต่ต้องไม่รีบอยู่นะการทำบ้านมันจะมีสัดส่วนของมันอันดับแรกก็คือในเรื่องของฐานรากถ้าขึ้นคุณต้องขึ้นให้หมดเพราะว่าในองค์ประกอบของโครงสร้างนะก็จะมีพวกคอนกรีตพวกเหล็กอะไรพวกนี้มันต้องขึ้นให้หมดถ้าเราทิ้งไว้นานเนี่ยนะความเสี่ยงก็เกิดการสนิมกับอะไรเนี่ยจริงๆให้มันจบที่หลังคาได้ยิ่งดีฐานรากโครงสร้างแล้วก็หลังคาจบที่เหลือก็อิฐฉาบปูนเนี่ยวันนี้เรามาค่อยมาทยอยทำก็ยังพอได้อยู่ ในเรื่องของวัสดุเนี่ยถ้าเราทางเราเป็นผู้จัดหาเนี่ยเราจะรับผิดชอบในสินค้านั้นๆเราจะเป็นผู้ตรวจสอบเพราะเราเราในฐานะเราเป็นคนสร้างบ้านน่ะเราจะมีความชำนาญในเรื่องของเราจะเรื่องวัสดุเนี่ยเราคิดว่าเราเราจะมีความละเอียดมากกว่า รู้ว่าอะไรมันควรจะใช้กับอะไรและสินค้าตัวเนี้ยมันเหมาะสมกับการใช้งานนี้หรือไม่จากประสบการณ์ที่เราทำงานมาเราจะรู้ว่าไอ้นี่ไม่สมควรใช้ ส่วนมากคนทำบ้านเนี่ยนะก็แหล่งเงินเนี่ยก็ต้องมาจากธนาคารนะกู้แบงก์แล้วสร้างได้ไหมได้ครับได้เลยส่วนมาก <laughs> ก็จะทำอย่างนี้นะสร้างบ้านก็เอาบ้านเข้าแบงก์แล้วก็กู้เงินแบงก์ จริงๆก็เลือกที่จะปรึกษาคนที่มีความชำนาญการน้อยเป็นผู้รับเหมาที่มีความน่าเชื่อถือได้หรือว่าเป็นทีมงานวิศวกรอะไรก็ได้ที่เขารู้เรื่องรู้เรื่องนี้จริงๆนะปรึกให้คำปรึกษาได้หรือเราก็ได้เหมือนกันมาปรึกษาเราดู